สวัสดีครับ แถลงการณ์สมาพันธ์นักเรียนไทยเพื่อการปฏิวัติระบบการศึกษาไทย สถานการณ์การเมืองเวลานี้กำลังเสี่ยงต่อการเกิดความรุนแรงสูง ไม่ว่าจะทางจากฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้ร่วมชุมนุมทุกฝ่าย ตามหลักการของสังคมประชาธิปไตยแล้ว เราจำเป็นต้องเคารพเพื่อนมนุษย์ที่แตกต่างความเห็นกัน ใช้เหตุผลและใช้สติ ถ้าใช้ความรุนแรงและไร้เหตุผลแล้ว ผลลัพธ์ที่เกิดกับสังคมในเวลานี้และในภายภาคหน้าย่อมไม่ดีกับทุกฝ่าย ด้วยเหตุนี้ทางสมาพันธ์นักเรียนไทยเพื่อการปฏิวัติระบบการศึกษาไทย จึงขอเรียกร้องขอให้ทั้งฝ่ายภาครัฐและฝั่งผู้ชุมนุมทุกฝ่าย ยึดมั่นในหลักอวิหิงสาหรือว่าความไม่เบียดเบียน บนหลักสันติวิธีและขันติธรรม พวกเรานักเรียนแม้จะมีเสียงอันน้อยนิด เสียงไม่ดังมากมายนัก แต่ก็ขอให้ทุกฝ่ายรับทราบใช้สติยิ่งกว่าอารมณ์ของท่าน มหาตมะคานธีกล่าวไว้ว่า การไม่ใช้ความรุนแรงเป็นพลังยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์มีอหิงสา มีอำนาจยิ่งกว่าศาสตราวุธใดๆ แต่กระนั้นคานธีก็ได้กล่าวไว้ว่า ตาต่อตาทำให้โลกทั้งใบตาบอด
Translator into English. The official statement of Thailand Educational Revolution Alliance. The ongoing situation is likely to turn violence, resulting from both the demonstrators and government officials. According to principle of democracy, people need to use reason and pay respect to others who have different opinions. Violence and callousness leads to unpleasant outcomes. Therefore, Thailand Educational Revolution Alliance would like to call on both the government officials and all demonstrators from every side to handle it through peaceful means. Although we are just a small group of student voice, why is not loud? We urge every side to use reason rather than emotion. Gandhi says, an eye for an eye make the world worse blind. Thank you.
สวัสดีครับ